เนี้ยเราจะ talk อะไรกันดีเพราะว่ามันค่อนข้างจะปล่อยเวลาแบบว่าให้ทุกคนน่ะ
อ่า คือช่วงนี้อยากพูดคุยกับแฟนๆว่างั้นเถอะแล้วตอนแรกนึกเรื่องไม่ออก
รอ นาน ใช่
จนแม่ยุ้ยทวิตมา
อืม
บอกว่าแฟนๆมัวแต่ตากแดดแล้วก็ไม่ยอมเข้าไปหลบในแดดด้วย
ทุกคนครับ อะไรอะไรอย่าพึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดพร้อมกันฟังไม่รู้เรื่องนะฮะ
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
พูดพูดพร้อมกันฟังไม่รู้เรื่องนะฮะ
อย่าพึ่ง ยกมือนะครับ ใครมาตั้งแต่เช้า ยกมือ
คุณต้องคิดดีๆว่าถ้าคุณยกมือจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกคุณด้วยนะฮะ
ผม
ผมไม่เกี่ยวนะฮะ
ใส่แว่นนะ
วันนี้เขาตั้งใจใส่แว่นมาเลยเพราะเขาจะได้มองเห็นพวกคุณชัดๆวันนี้
ผมเคยบอกแล้ว
ว่า
พวกเราเคยบอกแฟนๆของเรามาตลอดว่า
ว่า
จะทำอะไรให้ดูแลสุขภาพตัวเอง
อ่าสิ่งแต่สิ่งที่เขาทำวันนี้เนี่ยมันยังไง
แดดอ่ะ ผมขนาดผมนั่งวินไปซ้อมร้องเพลงอ่ะ
อ่ะคุณคุณนั่งบินมาเหรอฮะ
ไม่ไม่วันวันซ้อมวันซ้อมวันซ้อม
อ๋อวันสองอ๋อครับ
ผมยังแบบแสบหลังเลยอ่ะโดนแดดอ่ะ
อ่า
คุณต้องดูแลตัวเองด้วยเราสองคนอ่ะ
ใช่ครับ
ปีหลังๆอ่ะ เราไม่ได้โฟกัสเรื่องแบบการใช้เงินของพวกคุณแล้วนะ
อ่าเพราะว่าเราโฟเรามัวแต่โฟกัสเรื่องการใช้เงินของตัวเองอยู่นะฮะ
สัง สังเกตว่าเรา สังเกตเราปล่อยแล้วนะ
ฮะ
เราแค่บอกว่าเอาเท่าที่คุณไหวแล้วไม่ลำบากตัวเอง
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าคุณโดนแดดแล้วรู้สึกว่าไม่เลยเรามีครีมกันแดดของ บี เอส ซี นะฮะสามารถใช้ได้
ชอบกินลิงได้
รวบรวบเข้าขายของเลย
รวบเข้าขายของได้ตลอด
ซึ่งสามารถเข้าไปช็อปได้ใน SiamParagon เพราะมีส่วนลดด้วย
ใช่ครับ ปีใหม่นี้ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จะซื้ออะไรให้
เออ เออเออเออเปลี่ยนเป็นเรื่องตลกไปสิเออใช่
ไม่ก็แค่อยากให้ดูแลตัวเองด้วย เพราะว่าการมาตากแดดตั้งแต่แบบ
ครับ
คือถ้าคุณมารอใน
อืม
indoor หรือว่าเป็นสถานที่ที่เราแบบเจอกันในที่ร่มเงี้ย
บ่นแล้วนะอันนี้ออกลูกบ่นแล้วนะโดนแล้วนะพวกคุณโดนแล้วนะพวกคุณโดนแล้วนะ แต่แต่จนแล้วจนแรกแหละต่อให้พี่สิงห์จะบ่นแค่ไหนพวกคุณเชื่อไหมฮะ
ก็
เพราะฉะนั้น
ก็ไม่ ก็ไม่เคยเชื่อมาหลายปีแล้ว
เพราะฉะนั้นผมว่าเราข้ามเรื่องนี้กันไปเลยดีกว่าไหนๆพวกคุณก็ไม่คิดจะฟังพวกผมอยู่แล้ว ฟังอ๋อเขาบอกเขาบอกเขาฟังเขาบอกเขาฟังแต่หนูไม่ทำตาม หน้าที่ทำตามไม่ใช่หน้าที่หนู
ได้ แล้วแต่เลยจ้า
<laughs>